ท่านมันต้องมาแก้
นี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่
ตัว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขยับมาทางนี้เดี๋ยวมันหลุดไปนี่คุณผู้ชมครับโอ้โหปลาช่อนปลาช่อนแก่งจ้อมแก่งจ้อมแก่งจ้อม
แกงซ้ำ
นี่ได้แล้วครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวผลงานการทงเบ็ดของคุณสุวรรณ นะครับหลักฐานคาปากปลาช่อนเลยนะครับคาบเหยื่ออยู่ในปากนี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับช่วงนี้หน้าฝน นะครับ ฝนตกเยอะน้ำท่วมปลาที่อยู่ในร่องคูสวนร่องคูปาล์ม ก็จะค่อยๆออกจากคูปาล์มคูสู่ร่องสวนไปนะครับก็จะมีหลายคนที่หาปลานะครับ ก็วันนี้เป็นวิถีชีวิตนะครับจากวิเชียรบ้านทุ่ง ก็จะนำเสนอ บรรยากาศวิถีชีวิตการหาปลาทงเบ็ด ลอยกัดนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่อยู่ในสังคมเมืองไม่เคยสัมผัสบรรยากาศนะครับวิถีชีวิตแบบบ้านนอกแบบ บ้านๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการลอยกัด นะครับวางอวน ธงเบ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ จะได้หรือเปล่าจะได้หรือไม่อย่างไรตามผมมาดูนะครับตามผมมาดูนะครับ
เดี๋ยวผมวานเนี่ยแกผมคิดถึงปลาหม้อไปยังมันไปต้องขึ้นตามน้ำพอพุ่นตกมันไปในปันนี้ได้ปีเดียว มันเจอฟ้าไหน
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ หลังจาก
ได้เลยเหรอ
วางกัดแล้วนะครับต้องมาดูว่า
ตัวไว้ปันนี้ไว้
นี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ลอยกัดธงเบ็ดได้ปลาช่อนตัวเบ้อเริ่มเลยล้างด้วยน้ำข้าวสารนะครับ ซึ่งจะได้ไม่คาวนะครับน้ำหากินรู้จักขยันหาปลานี่ครับปลาช่อน1 กิโลแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ทำข้าวสาร ตัวหนึ่ง
ล้างด้วยน้ำซาวข้าวน้ำข้าวสารนะครับ นี่ครับหั่นต้นหอม หัวหอมนะครับหัวหอมนะครับ เครื่องปรุงแกงส้มแกงส้ม
ทุบหอมกระเทียมใส่ ในน้ำเครื่องปรุงต้มปลาต้มน้ำซุป
นี่ครับใส่
เป็นเครื่องสมุนไพร ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาแกงเอามาต้ม สองอย่าง
โอ้ครับคุณผู้ชมครับนี่มีทั้งไข่ปลา มีทั้งพุงปลาช่อนส้มปลาช่อนกับยอดขามยอดมะขามอ่อนๆนะครับ ครับแกงเต้าเจี้ยวนะครับตอนนี้กำลังเดือดแล้วกับใบมะขามอ่อนๆนะครับตอนนี้เดือดแล้ว
นี่เห็นไหมนี่หัวปลาช่อน
สวัสดีครับคุณสุวรรณเป็นไงบ้างครับ วันนี้หาปลา
นี่
หาเองปรุงเองนี่โอ้โหเริ่มเลยได้ปลาช่อน
ตัวโต ได้แล้ว ได้มาก็ต้องกิน
ครับ และคิดว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อที่อร่อยไหมครับ
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเลยนี่คุณสุวรรณบอกว่าอร่อยมากนี่
เทลไม่ต้องมาชิมแม่ช้อยไม่ต้องมาลำ
ไม่ช้อยไม่ต้องแล้วเชลไม่ต้อง
ไม่ต้องมาลำกูทำกินเองได้
ทำกินเองได้ทุกอย่างนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ ครับ ครับคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่คุณสุวรรณ มือเพชฌฆาตในการหาปลา นะครับด้วยการวางกัดนะครับ และก็ธงเบ็ด ผลปรากฏว่าได้ปลามาเยอะเลยนะครับปลาช่อนช่วงหน้าฝนปลาก็จะออกหากินก็จะออกจาก สถานที่ที่เคยอยู่เพื่อไปหาน้ำใหม่ที่ฝนตกลงมานะครับโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงคิวที่จะต้องกินแล้วนะครับปรุงเสร็จแล้วแกงส้ม นี่ครับคุณผู้ชมครับ แกงส้มปลาช่อนกับใบมะขามยอดมะขามอ่อนนะครับ อร่อยมาก
แล้วนี่ต้มปลาครับ ปลาต้มปลาต้ม
นี่ครับ แล้วก็
ตั้งให้เห็นหน่อยตั้งเห็นหน่อย
นี่ครับแล้วก็มีแกงต้มปลาเต้าเจี้ยวนะครับ เจี้ยวปลาต้มนะครับนี่ปลาต้มโอ้โห น่ากินมากครับคุณผู้ชมครับน่ากินมากทีเดียวนี่ครับ ร้อนร้อน ท่าทางจะอร่อยแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ อยากกินแล้วใช่ไหมอยากกินแล้วใช่ไหมมาเลยครับมาเลยอร่อยมากปลาช่อน นะครับสดสดใหม่ๆเพิ่งขึ้นจากร่องคูสวนนะครับเมื่อสักครู่แปรรูปเป็นอาหารจานเด็ดเลยครับ ก็ถึงคิวรับประทาน
ต้มเต้าเจี้ยวนี้ต้มถั่วดอง
มื้อนี้เป็นมื้อที่ VIP อีกมื้อหนึ่งนะครับ นี่สังคมชนบท นะครับจากยูทูบเบอร์วิเชียรบ้านทุ่งสังคมชนบทนะครับดำรงชีวิตด้วยการหาปลาที่ เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับช่วงนี้ปลาช่อนจะเยอะ แล้วก็ปลาหมอก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ วางกัดวางอวนนะครับแล้วก็ทงเบ็ดก็จะได้ปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอก็เอามาแกงส้มยอดมะขามอ่อนๆซึ่ง คงจะอร่อยแน่นอนแล้วก็แกงต้ม เต้าเจี้ยวนะครับเต้าเจี้ยวนะครับ ก็ ภาพที่ท่านเห็นกำลังปรุงเดือดๆอยู่นะครับนั่นคือแกงต้มเต้าเจี้ยว แล้วก็แกงส้มนะครับซึ่ง อยู่บนเตา เดือดพอดีนะครับแล้วก็ตักใส่จาน
ได้บรรยากาศ
ตักใส่จาน
กินที่ศาลากลางสวน
มีอะไรจะแนะนำเมนูวันนี้มั่งครับบรรยากาศ
วันนี้มีสองอย่างนะ
ครับ
มีปลาช่อนต้มเต้าเจี้ยว
ครับ
กับแกงส้มใบมะขามอ่อน
โอ้โหฝีมือคุณสุวรรณปรุงเองใช่ไหมครับ
นะ ทำเองกินเองนักเลงพอ
โอ้โหปลายจวักแน่นอน
และที่สำคัญนี่บรรยากาศอยู่กลางสวนศา
โอ้ศาลากลางสวน
ลากลางสวนเลยนั่งกินในกลางสวน
โอ้แล้ววันนี้ไม่ไปเข้าคิวแสดงหนังเหรอเนี่ยพิภพภูพิญโย
ตอนนี้แสดงไม่ได้ โควิด
<laughs> คุณสุวรรณบอกว่าคิวการแสดงงดไว้ก่อนต้องมาหาปลาดำรงชีวิตนี่ตักอีกแล้วนี่แกงส้มแกงส้มตักอีกแล้ว
อร่อยจริงๆ
นี่ครับนี่อร่อยอีกแล้วคุณสุวรรณบอกว่าปลาจองมองนะครับ
ปกติจะแบบ ปลากระเบนนะนี่ปลากระเบน
ปลากระเบนนะ
ก็เรียก
ลูก
ภาษากลางนี่จะเรียกเป็นกระเบนจาน
กระเบนจานตัวเล็กๆทอดใส่เครื่อง
แต่ถ้าภาษาพื้นบ้านนครศรีธรรมราชหัวไทรเราเรียกปลาจ้องม่อง
ปลาจ้องมอง นะครับปลาซาตายก็อย่างกับปลาจ้องมองนะครับคุณสุวรรณกินไม่เกรงใจท่านผู้ชมเลยนะอร่อยไหมเนี่ย
อิจฉาใช่ไหมนะ
อิจฉาแล้วใช่ไหมใช่ไหม คุณผู้ชมครับ
Chẳng ngủ mét cùng
เขาบอกว่าแกงส้มถ้าจะให้อร่อย ต้อง ค้างคืนสักคืนหนึ่งนะครับแล้วก็รุ่งเช้า แล้วก็อุ่น ส้มมันจะเข้าไปในเนื้อปลา ในน้ำแกง นะครับ ในผักนะครับ ครับคุณผู้ชมครับอร่อยมาก
ความเปรี้ยว ของใบมะขามอ่อนน่ะมันจะอร่อย
ครับ นี่ครับคุณสุวรรณ ผมจะหมุนกล้องมาทางนี้ คุณสุวรรณคนนี้หาปลาเก่ง
มันได้ความเปรี้ยวนะของใบมะขามอ่อนเนี่ย
ครับ
มันจะไม่เปรี้ยวจี๊ดมันจะเปรี้ยวแบบอ่อนนุ่มๆละมุนละไมกินแล้วกลมกล่อม นะ
ครับ
ตรงนี้มันจะมีความรสชาติแบบแล้วความหอมของใบมะขาม
อืม
บวกกับความเปรี้ยวของมันนะโดยที่เราไม่ต้องไปเติมมะขามเปียกหรือว่าเติมอะไรส้มอะไรอีกแล้ว
อืม ครับ
อร่อย
อร่อยเบ็ดเสร็จเลยนะครับคุณชมคุณสุวรรณนี้หาปลาเก่งทำกับข้าวก็เก่ง นะครับ ว่างจากแสดงหนัง ก็มาหาปลาทำกับข้าว ก็คนนี้เคยไปแสดงหนังนะครับเคยไปถ่ายทำหนังมาหลายเรื่อง ตอนนี้ใช้ชีวิตแบบอยู่บ้านนอกอยู่บ้านชนบทก็หาปูหาปลา มาทำกับข้าวกินกันนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นความสุขเลยครับความสุขของ วิถีชีวิตแบบชนบท ซึ่งหาก็ไม่ได้แล้ว หาก็ไม่ได้ขายก็ไม่มีใครเอาถ้าอยากได้ก็ต้องแสวงหาเองนะครับ
นี่เป็น ปลาทะเลนะ เขาเรียกว่ากระเบนจาน เราเอามาหมัก กระเทียมพริกไทย แล้วก็เกลือหมักไว้แล้วก็มาทอด พอทอดออกมาในความหอม และปลากระเบนพวกนี้มันจะมีกระดูกอ่อนซึ่งให้แคลเซียมสูง พอเคี้ยวหนึบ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 แล้วจะอร่อยมากเลย
สำหรับเสื้อตัวนี้ต้องขอขอบคุณ อาจารย์ประสานและก็อาจารย์เรวดีธรรมอุปกรณ์นะครับทั้งสองท่าน ที่ซื้อส่งมาให้นะครับก็เลยใส่ซะเลยนะครับขอบคุณมากรู้สึกว่ามั่นใจและก็หล่อกว่าเดิมเยอะเลยนะครับวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม
คลิปครับอาจารย์
บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ ติดต่อ ทางร้านได้ที่หมายเลข 084 1 ตอง 8 1 5 5 084 1 ตอง 8 1 5 นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ